เออจะนับจะนับครับผมอืมเขมรบ้านผมว่าจะนับเลยแบบนี้ โอ้นะฮะ จัดเต็มครับผมวันนี้ทีมงานสตาร์กรุ๊ปซีนีมาครับผม เครื่องเสียงหนังเด้อพี่น้อง
ก่อนที่จะเข้ามารับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ พามาชมเครื่องเสียงเวที เอามาทำหนังครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม กับทีมงานสตาร์กรุ๊ปซีนีมาประโคนชัยนะสตาร์กรุ๊ปนี่ก็จะมีบริการทางด้านเวที ไฟแสงสีเสียงนะครับ แล้วก็นี่เป็นผลงานล่าสุดก็เป็น หนังกลางแปลงนะครับผม เบสที่สตาร์กรุ๊ปใช้จะเป็นออเดอร์หกนะครับผมดอกก็จะเป็นในส่วนของทรัมป์หนึ่งพันหกร้อยอ่าหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะตัวโครงแดงอ่ะนะครับสิบแปดนิ้ว ส่วนเสียงกลางก็จะเป็น สิบห้า นิ้วครับผมนี่นะฮะแหลมก็น่าจะเป็นตัว เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะวันนี้ลงข้างละ สิบสอง ใบครับผม นั่งร้านสี่ชั้นอ่ะเกือบถึงพื้นอ่ะพี่น้อง เออ สุดยอดเลยนะครับผม บีม ไม่ต้องห่วงครับผมเวทีอุปกรณ์ไฟของเราเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บีม สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับผม ครับผมเป็นอะไรครับ อืม เป็น เอฟ ซี ด้วยนะฮะ โอ้ นะ เออ เดี๋ยวพี่ถ่ายงานก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟในส่วนของ strobe นะครับผมลงสี่ตัวนะครับ วันนี้ตู้ลำโพงทำไม่ทันครับพี่น้องนะ ปกตินี่เท่าแก่บอกว่าจะลงข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับผม stand ฉาย โอ้ stand เสร็จแล้วครับผมนี่ อืม นะฮะ คืนนี้น่าจะสนุกเด้อพี่น้อง เรามาดูในส่วนของเจ้า power กันหน่อยไหมนะครับ แยกซ้ายขวาเลยนะ นี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ที ดี เค แล้วก็จะมี พี วี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมที่ทีมงาน Star Group ใช้ขับ low นะครับ ส่วนเสียงกลางแหลมก็น่าจะเป็นของ คิว เอส ซี นะครับ น่าจะขับกลางนะตัวนี้ ส่วนแหลมผมว่าน่าจะเป็น ที ดี เค นะครับผม Star Group นี้เล่นสามทางนะฮะ โอ้ยยะ วันนี้เท่าแก่บอกว่าทำตู้ไม่ทันนะฮะกำลังสั่งตู้ไป นะวันที่สี่ นะครับเท่าแก่บอกว่าลงข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับเบสสิบแปดนิ้วนะครับผมไฟแสงสีเสียงวันนี้บีมลงบนตู้นะฮะว้า สุดยอดเลย โจนี่ครับผมสิบหกเมตรนะฮะ สวยงามนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เออนะฮะทุกวันนี้นี่ เวทีหากินเวทีอย่างเดียวไม่ได้ครับผม ต้อง แปรผันกันไป อ่ะฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบ มาขับเบสด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ พี วี ยี่สิบเอ็ด นะผมเดาเอาตัว ที ดี เค ตัวนี้น่าจะขับแหลมนะส่วน เอส คิว เอส ซี ตัวนี้น่าจะขับกลางโลสิบห้านิ้วนะครับ อืมวันที่สี่นี้ครับผมเจอกันนะครับที่ตะโกตะพินะครับผมก็จะเป็นเบสยี่สิบสี่นะครับแล้วก็เท่าแก่บอกว่าหนังกลางแปลงก็จะเพิ่มในส่วนของอ่าฮอนของกิฟนะครับฮอน สี่ตูดเข้ามาอีกสี่แล้วก็แหลม จรวดอีกข้างละตับนะครับโอ้นะฮะ เสบดากของแท้นะฮะแต่ถ้าว่างานเครื่องเสียงก็จะลงเป็นกลางตัวนี้นะครับผมแต่ถ้างานกลางแจ้งนี่เท่าแก่บอกว่าจะเน้นแสบดากไว้นะครับผม สตาร์กรุ๊ปซีนีมาก็จะรองรับในส่วนของหนังกลางแปลงหรือว่าท่านใดที่ชอบแบบกึ่งหนังกึ่งเวทีจัดให้ได้ครับผมวันนี้พื้นที่ไม่พอนะครับตู้ลำโพงค่อนข้างที่จะเข้ามาบังทางด้านจอประมาณหนึ่งช่องนะครับผมโอ้สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้พักการดูเครื่องเสียงมือสองสักวันหนึ่งนะครับพามาชมเครื่องเสียงหนัง ที่ อ่าประยุกต์มาจาก เวทีด้วยนะครับผมนี่แหละครับผมเอาต้องเอาให้สุดนะครับยุคสมัยนี้อันไหนที่มันเป็นเงินได้เท่าแกอีบอกว่าเอาหมดครับผมงานไฟก็เอาเวทีไม่มีออกออกหนังกันก่อนนะครับผม ส่วนในส่วนของชุดเครื่องปรุงก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมแววๆมาว่าน่าจะเป็นในส่วนของ อ่า มารินี่หรือเปล่านะฮะนี่อันนี้เท่าแก่ครับผม เท่าแก่รูปหล่อเลยครับผมรถหน่วยครับผมตู้คอนเทนเนอร์เลยฮะสวยงาม อืม นะฮะโอ้ไม่ต้องห่วงครับหน่วยนี้ ไฟนี่มาเป็นโหลเลยครับผม <laughs> เท่าแก่อีฟนี่เล่นสามทางบ่ สามทาง cross วันนี้ใช้เป็นมารินี่เหมือนเดิม
มานี่
อืมเนี่ยครับผม
ตัวนี้มันจะเป็น เอ็กซ์ ที เอ มันจะเป็นสองทาง
อ๋ออันนี้ก็จะ
วันไหนอยากเล่นสองทางอ่ะ
วันไหนอยากเล่นสองทางก็ เอ็กซ์
ได้
ที เอ
ใช่
นะ Lexicon นี่ไว้ทำอะไรครับอาจารย์
ไอ้ตัวนี้มันอันนั้นนี่เอฟเฟกต์อนาล็อกเลย
อ๋อครับผม วันนี้นี่ใช้เป็นดิจิตอลไหม mix หรือว่าเป็น
ดิจิตอล
อนาล็อกครับผม
ดิจิตอลดิจิตอล
แล้วแต่งานนะบางงานลุงแกก็เอาตัวเล็กๆมาใช้
ดิจิตอลหมดเลย mix ซ่อมเสร็จแล้ว
<laughs> เออ นั่นแหละใช่ไหม
แต่ก่อนมันอีกตัวหนึ่งมันพังแล้ว
อ๋อเป็นตัวเล็กเนาะ
แต่ตัวใหญ่อะใช้ตัวใหญ่ทุกงาน
อืมวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมนี่เห็นทีมงานใช้ก็จะเป็น
ครับ เอส ไอ
Soundcraft เอส ไอ นะครับผม ในส่วนของแท่นฉายก็จะมีแค่ mix cross แล้วก็อุปกรณ์ คุมบอร์ดไฟแค่นั้นเองนะครับเพราะว่า ชุด power ต่างๆวางไว้กับข้างตู้ลำโพงทางนู้นหมดแล้วนะครับ Star Group สามารถรองรับนะครับพี่น้องท่านใดที่แบบ อยากได้แบบกึ่งหนังกึ่งเวทีตั้งเวทีด้านหน้าได้เหมือนกัน เนาะอยากร้องเพลงมี background หลังเป็นจอหนังจัดให้ได้
เอา เอาเล่นสดได้จอหนังยังได้เลย
นะ หนังเขตบ้านเรานี่บอกราคาได้ไหมเสนอเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ขั้นต่ำหมื่นห้า
ขั้นต่ำหมื่นห้า
ใช่
ได้ชุดนี้เลย
เฉพาะในบางคนใช้
ประกอบในประโคนชัยใช่ไหม
เอาออกนอกพื้นที่ขอค่าน้ำมันก่อน
อ๋อนะครับสำนักงานที่อยู่ที่ประโคนชัยแต่ถ้าว่านอกพื้นที่ก็ อาจจะขอน้ำมันเพิ่มอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ
เพิ่มค่าใช้จ่าย
วันที่สี่นี้ก็จะรอชมนะครับเบสข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับเสียงกลางก็จะเป็นสิบห้านิ้วแหลมก็จะเป็นเจ็ดห้าศูนย์ข้างละสิบสองแล้วก็ทางด้านเถ้าแก่บอกว่าหนังกลางแปลงจะต้องสไตล์แสบดากเราจะเพิ่มฮอนกิฟข้างละสี่ตัวแหลมจรวดอีกข้างละตับอีกน่าจะทันเดือนธันวาเนาะป่าเนาะทันไหม
ตัวฮอนนะ
ตัวฮอน
ฮอนยังยังเอาแค่เบสก่อน
อ๋อก็คือน่าจะเป็นฤดูกาลหน้าไปเลย
น่าจะหลังหลังปีใหม่
น่าจะหลังปีใหม่แต่ก็ทำแน่นอนเบสวันนี้ก็น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายสิบแปดใบหลังจากนี้ก็จะขึ้นเป็นยี่สิบสี่หมดเลยนะครับแววๆมาว่าจะเปลี่ยนดอกด้วยเป็นตัวแม็กซิมัมนะฮะรอลุ้นแล้วกันครับผม
ตัว Maximizer
เออเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมทีมงานของเรา <laughs> วันนี้ก็ทีมงานวันนี้ลงไฟอยู่ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ไฟอยู่งานงิ้วห้วยราช
งานงิ้วห้วยราช
แล้วก็ศรีทวร
อ๋อนะครับผมงานไฟ
แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลงหนองหง
อืม
ไปไม่รับ
งานไฟเวทีก็ยังรับเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟที่เป็นช่อไฟหมุนนะครับผมตอนนี้ของทางสตาร์กรุ๊ปนี่มีรองรับลูกค้าได้กี่ต้นครับทั้งหมดถ้าเป็นไฟช่อตามนั่งร้าน
ไฟช่อเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่าต้น
เจ็ดสิบช่อใช่
ส่วนไฟทางนี่ก็ไม่ต้องพูดถึง
ไฟทางน่าจะ
ยาวเป็นกิโลแน่นอน
สิบกิโลกว่าสิบกิโลได้
เนาะก็ถ้าว่าท่านใดที่อยากเห็นผลงานก็เข้าไปดูตาม YouTube ก็ได้นะครับสตาร์กรุ๊ปลงงานที่บุรีรัมย์ลงก็จะเป็นมาราธอนนะครับผมอันนั้นก็จะเป็นชุดไฟของสตาร์กรุ๊ปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะมีทีมงานเล็กๆน้อยๆมาช่วย
มีซับมีทีมซับมาช่วย
อืมทีมซับมาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากได้งานหนังก็ได้นะครับเวทีก็ดีนะครับงานไฟประดับงานต่างๆเพราะว่าทุกวันนี้จะหากินแต่ทางเวทีไม่ได้ครับผมต้องประยุกต์ต้องดัดแปลงนะครับอันไหนที่ได้เงินเอาหมดแล้วเนาะช่วงนี้
ซันโยตุซัน
<laughs> เออมานเตทีมงานเขมรนะครับนี่ของดีประโคนชัยนะครับเริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน นะครับผมชุดหนังนะครับสามารถรองรับพี่น้องทางเจ้าภาพได้ข้างละยี่สิบสี่ดอกอืมนะฮะกระเตื้อกระเตื้อเขมรบ้านผมเอาแล้วแบบนี้นี่ตู้คอนเทนเนอร์คันนี้จะขนหมดไหมเนี่ยน่าจะได้ขยับแน่นอนนะครับสตาร์กรุ๊ปจะไม่ใช้ระบบไฟฟ้านะครับผมจะเป็นเครื่องปั่นไฟอย่างเดียวนะครับเพราะว่า system ค่อนข้างที่จะใช้ขุมพลังเยอะนะครับพอสมควรแล้วก็ไฟนะครับอลังการงานสร้างอีกหน่วยครับผมมีงานมีการก็เรียกใช้ได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะนะครับผมสนุกสนานกันไปช่วงนี้ก็งานเครื่องเสียงมือสองก็จะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับผมส่วน system ใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเจอเก็บบรรยากาศมาให้ชมแล้วกันอ่ะขอบคุณด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมถอดรองเท้าด้วยนะพี่น้องผม <laughs>